มาค่ำมาคืนบ่อยู่บ่กินคุณผู้ชม เซาะตำผลไม้ นะ กำลังแป้ง อืม อดบ่ได้ มันอยากเข้า มา ตำส้มคุณผู้ชม บอกหมกกำ อยาก ค่ำมาคืนบ่อยู่บ่กิน เป็นผีดิบผีโพง เซาะกินเจ้า หอมสดๆคุณผู้ชม
อืมมีมะนาว อืมปากหมูยอคุณผู้ชม
ใส่สับปะรดตัวสาวบาทอะถูก ลาม ใส่ไปหมดอะนี่ ในตู้เย็นเป็นผีตู้เย็นมาค่ำมาคืน ใส่ไปให้เสี่ยง มีข้าวโพดเหมาะ
นี่ขาดไม่ได้เหมาะ ข้าวโพด ต่อไปแอปเปิ้ล
มะเขือคุณผู้ชมมะเขือ ใส่ไปตัวเด้อ อันนี้ของล้ำที่สุด สตรอเบอรี่ ลามหน้านี้มันถูก อันนี้ซื้อมากล่องสามสิบห้าบาทอะแกนเบลอเบลน ได้นอกขนาดคุณผู้ชม
ทาสีอีเนอร์คุณผู้ชมเอาใส่ ตำผลไม้นะล่ะ
มากล้วยกาคุณผู้ชม กิมจูก็ได้ แป้นก็ได้ เอาใส่ตามผลไม้เหมาะ อีหลู เนี่ยคุณผู้ชม นะเราปอกแล้วล่ะนะ เราซอยซอยรวมกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราถอกน้ำแล้วก็โกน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 กินได้เลย นะคุณผู้ชมกินด้วยกัน อันนี้บะถั่วดิน โจคั่วละไว้คุณผู้ชม คั่วแล้วก็เอาใส่ถุงไว้อะเอาไว้กินกับน้อยกับน้อยอะ มันง่ายดีค่ะ แคบหมู
แคบหมูกินอย่างกับจิ้งหลำ นี่คุณผู้ชม สตรอเบอรี่ก็ลำนะอืมมาอะไรนะ ใส่อันใดก็ตึงลำนะหมูยอก็ลำแอปเปิลก็ลำสตรอเบอรี่ก็ลำข้าวโพดซ้ำมะ หมูกล้วยกะแหมแล้วมะ อืม
วันนี้เด็กชายไส้อั่วมันหลับไปละ บัดเดี๋ยวนี้กี่โมงละไอ้หานกี่โมงละ
สี่ทุ่มสี่สิบเก้า
เออห้าทุ่มไปเที่ยงคืนชอบกินเขาเหรอเปิงอะมันเป็นผีบ้า อืม
อย่า ฟังแล้วจะ อืมกรอบ กำมะเละมะเละคุณผู้ชม